ขอเบียร์กับเจ้าภาพกลับจ้า คือด้วยแบบว่าเพื่อนชอบเจ้าภาพก็ซื้อยี่ห้อที่เพื่อนชอบเลยจ้ะใครจะกินยี่ห้ออะไรไม่รู้ กูซื้อยี่ห้อเดียวเพื่อนกูชอบอ่ะ ใครอยากกินยี่ห้ออื่นไปซื้อกินเอง เอ็นดู ล่าสุดไปก็ขอถ้าเหลือขอกลับขอเอากลับด้วยนะไม่ต้องขอเขาก็ให้ไหมหรือยังไง ให้ตาเฟื่อน เอ็นดูอ่ะทุกคนน้องน่ารักมากวันนี้ แสบด้วยดูคนสิทุกคน น่ารักเนาะแล้วก็แบบดูสนุกมาก ปายน่ารักมากบอกเลย ปายคือแบบว่า ตะมุตะมิอ่ะ ตะมุตะมินางตะมุตะมิจริงๆทุกคน น่ารัก ไม่เมาไม่กลับนะจ๊ะวันนี้ไม่เมาไม่กลับให้รู้ซะบ้างมันเกิดใครก็เพื่อนแบบ ด้วยน้ำชาเพื่อนก็เตรียมไว้ให้เยอะไง อย่าดราม่าน้องนะทุกคนน้องอายุ28แล้วเด้อจะ30แล้วจ้า คือถ้ามีลูกมีสามีมีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ย ลูกวิ่งได้แล้วค่ะเผลอๆบางคนกับบางคนนะลูกแต่งงานมีหลานมีเหลนไปแล้ว เนาะ น่ารัก
เสียงปรบมือดังๆสักหนึ่งทีจ้า ให้เวลาพักหายใจสักหนึ่งผลงานเพลงครับซิดดาวได้ แก้วนี้แด่เจ้าภาพจ้า อ้าวชน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะครับ ถ้าเบียร์ไม่หมดขอห่อกลับบ้านด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีทุกคนที่อยู่กันตั้งแต่ sound check 11 โมงด้วยครับผม ใครมาตั้งแต่ 8 โมงเช้าครับ ไม่ใช่และ โกหกกันและ โกหกนิดหน่อย ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้เรามาตั้งแต่ตี 5นะวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นเสร็จจากงานเมื่อคืนปุ๊บเรามาตั้งของปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกันเลย
เรา
เดี๋ยว
รอ sound check เลย
อ่ะ
ไม่น่าใช่ตั้งของนะน่าจะตั้งวงกันอยู่เลยตอนนั้นนะ
ไม่ต้องห่วงครับกูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารักกูกลับกูเอง เวลากูเมากูเป็นนักเลง เสียงน้องมันเลงคือเสียงดนตรี กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูเอง เวลามันเมากูเป็นนักเลง เสียงร้องมันเลงคือเสียงดนตรี เอาเถอะโยนมาทิ้งออกไป เดี๋ยวขอฝากหนึ่งซิงเกิลช้าๆแล้วกันครับผม เป็นซิงเกิลรองล่าสุดจากเพลง Farewell ครับ ในผลงานเพลงนี้แด่ แล้วก็แด่ความรักที่ไม่สมหวังครับ การรักษาใครสักคนมันอาจจะยากนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะว่าการมีเขามันดีกว่าเสมอครับ การคิดถึงใครสักคนมันต้องเลือกยังไง จนที่บอกตัวเองให้ลบเธอไป อาจเป็นเพราะเรื่องคิดถึงที่มันยังค้างในใจ หรือต้องอยู่กับความคิดถึงตลอดไป ไม่เคยลืมหายไม่รู้ทำไม เรื่องราวเหล่านั้นยังชัดในใจ ให้ลืมเธอคงทำไม่ได้ ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ผ่านมาฉันมีความหมาย แต่ฉันนั้นที่มันรักษาไว้ไม่ได้ ขอบคุณแสงไฟด้วยนะจ๊ะ ยังคิดถึงทุกแววตาและรอยยิ้มเดิมๆทุกๆอย่างมันรวมเอาไว้ที่ใจ อยากให้ถึงวันที่เรา มันคงได้มาเจอ ได้มอบให้เธอเอาไว้เสมอ ชูไปขึ้นมา ไม่เคยลืมหายไม่รู้ทำไม เรื่องราวเหล่านั้นยังชัดในใจ ให้ลืมเธอคงทำไม่ไหว ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆของเราครั้งหนึ่งที่เคยเป็นของเราครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมายต่อจากนี้ดูแลตัวเองให้ดีทุกอย่างที่ผ่านมาฉันมีความหมาย แต่ฉันเองที่มันรักษาไว้ไม่ได้ วันนี้ต้องจากกันแสนไกล แต่จะขอสัญญาเอาไว้ ว่าไม่มีวันจะลืมเธอไป ยังคิดถึง ครั้งหนึ่งที่เธอเคยรักกันรักฉันมากมาย ทุกอย่างที่ผ่านมาฉันมีความหมาย และ